สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มากับรายการ NX Tour นะคะ อยู่กับนิชชี่นะคะ อยู่วันนี้นิชชี่พาทุกคนมาอยู่ที่งาน 25 Year Pokemon Anniversary Pokemon นะคะ ที่จังหวัดอยุธยา เซ็นทรัลอยุธยานะคะ ทุกคนถ้าทุกคนจำกันได้อะชุด 25 ปีที่เพิ่งออกไป โอ้โห เรามี promo เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่มันมี 3 ใบอะที่หายไปนะคะ นั่นก็คือลิซาดอน คาแม็ก และฟูจิกิบานะนะคะ ซึ่งนิชชี่แอบได้ข่าวมาว่างานเนี้ยเขาจะแจก 3 ใบนั้น เดี๋ยวไงวันนี้ทุกเพื่อนๆทุกคนมาช่วยกันนิชชี่ลุ้นกันว่านิชชี่จะสุ่มได้ใบไหนนะคะ แล้วก็บรรยากาศในงานเป็นยังไงเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมกันเลยค่ะ ค่ะบริเวณงานนะคะก็จะมีการจัดนิทรรศการโชว์การ์ดตั้งแต่ชุดแรกเลยนะคะ ซึ่งตรงที่ดิชี่ยืนอยู่เนี่ยก็จะเป็นการ์ดชุดเงาอำพรางโหซึ่งคิดถึงมากๆเลยเนาะก็ตอนนี้นะภายในงานคนก็เริ่มเข้ามาแล้วนะคะ เรามีจัดนิทรรศการต่างๆนะคะ แล้วก็มีการ lucky draw แจกการ์ดโปเกมอนด้วยแอบบอกว่าเมื่อกี้นิชี่ได้ใบที่แบบหายากมากๆเลย ก็อยากชวนทุกคนมานะคะ ค่ะแล้วก็มาในส่วนสุดท้ายของงานนะคะ เป็นส่วนของการขายของนะคะหูยสินค้าเนี่ยเลิศๆทั้งนั้นเลยเนาะ import มาจากญี่ปุ่นเลยนะคะเนี่ยมีทั้งเดียวก้าปิกาจูหูยหลายตัวอาเซอุสก็มีนะคะ มีแบบพวงกุญแจน่ารักน่ารักเลยยังไงก็อยากเชิญชวนทุกคนน่ะเยี่ยมชมงานตรงนี้นะคะแล้วก็มาช้อปปิ้งของเก๋ๆน่ารักน่ารักกันนะคะ ค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้สนุกกันไหมคะกับกิจกรรม 25 Year Pokemon Exhibition นะคะ ก็ยังไงเนาะถ้าเกิดใครที่พลาดโอกาสวันนี้ก็แล้วแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าเราก็มีเราเจอกันแน่นอนวันที่ 7-16 มกราคมปีหน้านะคะ เจอกันที่ Central World อย่าลืมนะทุกคนยังไงวันนี้นิชี่กับปิกาจูนะคะลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กลัวมากเลยตื่นเต้นมากเลยอ่ะจะสีอะไรอ่ะ ใช่หรือเปล่า
เอาแดงเดี๋ยวพี่เอาแดงเดี๋ยว
สีเขียวนะคะ
เขียว
ของจิโน่เนาะ คาแม็ก
แค่นี้ได้ เรียบร้อยครบพอดีอย่างละตัว
อีกเซต